สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาถามว่าสัญญาณใกล้ reunion ทางกายภาพมีอะไรบ้างคะ ช่วงนี้โฟกัสตัวเองมาก ทำให้พลังงานไม่ได้อยู่กับ twin flame ทำให้รู้สึกเฉยๆมากกับ twin flame เพราะอะไรคะ และได้ฝึกจิตกับตัวเองให้ลืม twin flame แต่จะมีแวบๆ นึกหน้า twin flame ในบางช่วงเป็นอาการปกติไหมคะ สัญญาณใกล้ reunion ทางกายภาพของ twin flame นะคะ จะมีอะไรบ้าง สัญญาณของการเข้าใกล้การกลับมาพบกันทางกายภาพของ twin flame นะคะ ก็จะมีหลายอย่างที่คนจำนวนมากมายรายงานว่าพบเจอ ซึ่งก็มักจะเกิดขึ้นทางจิตใจ อารมณ์แล้วก็พลังงานร่วมกันนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1นะคะ ความรู้สึกสงบแล้วก็มั่นคงในตัวเองค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกเต็มและไม่ขึ้นอยู่กับใคร คุณจะหยุดวิ่งไล่หรือพยายามบังคับความสัมพันธ์ค่ะ คุณจะอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีความสุขในทุกๆวันในการใช้ชีวิตของคุณค่ะ มากกว่าช่วงที่ก่อนที่เจอเขาอะค่ะ คุณจะมีความสุขมากๆ สามารถทำอะไรไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้อย่างมีความสุขอย่างแท้จริงอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครก็ตามหรือว่าโดยเฉพาะคู่ twin flame ของคุณนะคะ 2 การ synchronize บ่อยขึ้นค่ะ คุณจะได้ยินเสียงเขาบ่อยๆ หรือว่าเจอสถานที่ที่มีความหมายต่อคุณทั้งคู่อะค่ะ และคุณก็อาจจะได้ยินเพลงหรือว่าคำพูดที่อาจจะสื่อถึงกันปรากฏขึ้นซ้ำๆค่ะ คุณจะเจอหรือว่าจะเห็นอะไรที่เกี่ยวกับเขาหรือว่าเกี่ยวกับคุณทั้งคู่อะค่ะ บ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ 3 ฝันถึงกันชัดเจน ฝันว่าคุยกันพบกันหรือว่าอยู่ในสถานที่ร่วมกันค่ะ บางคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนได้รับข้อความจากอีกฝ่ายผ่านความฝันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ความฝันทุกอย่างค่ะ จะฝันแล้วจะเกิดขึ้นจริง อาจจะฝันคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าเกิดขึ้นเลยแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่าฝันเกี่ยวกับคู่ twin flame นะคะ ในช่วงนี้จะแม่นมากๆ 4 รู้สึกถึงพลังงานของเขาโดยไม่ต้องเจอกันค่ะ อยู่ๆคุณก็อาจจะรู้สึกคิดถึงเขาค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆค่ะ หรือว่าจู่ๆก็อาจจะรู้สึกถึงอารมณ์ของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ อารมณ์เหล่านี้นะคะ อารมณ์หรืออาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ อยู่ๆก็เกิดขึ้นเลย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ หรือว่าไม่ต้องเจอกันหรือคุยกันนะคะ ข้อ 5 นะคะ การปลดปล่อยบาดแผลในอดีตค่ะ ช่วงเวลาก่อน reunion นะคะ ก็มักจะมีการล้างพลังงานเก่าค่ะ หรือคุณอาจจะเผชิญกับเรื่องเก่าๆอีกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้คุณจะรับมือได้ดีขึ้น ในช่วงนี้นะคะ จะเจอเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆเดิมๆตั้งแต่อดีต จนถึงณปัจจุบันนะคะ จะเจอเรื่องเก่าๆผุดขึ้นมาเยอะมากๆ ให้เราได้เจอซ้ำๆอะค่ะ จะเจอสถานการณ์ซ้ำๆจนกว่าเราจะเข้าใจและสามารถปล่อยวางในจุดนี้ได้อะค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ความเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิตค่ะ การเปลี่ยนงานที่อยู่หรือว่ามุมมองชีวิต twin flame จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องปกติอะค่ะ แต่การเปลี่ยนแปลงทุกครั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น twin flame ไม่ว่าจะเจอการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใดก็ตามในชีวิตในการใช้ชีวิตต่างๆ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในทุกๆด้านค่ะ และก็เหมือนจักรวาลจัดเส้นทางให้คุณทั้งคู่กลับมาเจอกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงท้ายๆคุณกับเขาจะมีการเจอกันบ่อยมากๆค่ะ จะเป็นการเจอแบบโดยที่ไม่ตั้งใจอะค่ะ บ่อยมาก จะบ่อยมากน้อยของแต่ละคู่จะไม่เท่ากันค่ะ แต่ว่าจะบ่อยกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาค่ะ 7นะคะ การสื่อสารกลับมาค่ะ แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ถ้าเคยหายไปนะคะ ก็อาจจะเริ่มมีการทักมาหรือว่าเจอแบบบังเอิญค่ะ จะมีการสื่อสารครั้งใหม่ที่อาจจะดูจริงใจ และก็จะแตกต่างจากเดิมค่ะ จะเป็นการที่พูดคุยกันในเรื่องที่จริงใจมากขึ้น จริงจังมากขึ้นค่ะ ในความสัมพันธ์ จะไม่มีการพูดเหมือนในเมื่อก่อนอีกแล้ว จะเป็นการที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะเข้ามาในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่เหมือนในเมื่อก่อนนะคะ จะมีการจริงจังจริงใจแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้หลายข้อพร้อมๆกันนะคะ มันก็อาจเป็นสัญญาณว่าการรวมตัวทางกายภาพใกล้เข้ามาแล้วค่ะ แต่ในบางคนก็อาจจะในช่วงหลังๆนะคะ อาจจะสับสนว่าในช่วงหลังๆนึกหน้า twin flame น้อยลงเป็นอาการความรู้สึกที่ปกติไหมนะคะ ในบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าสับสนอยู่ จริงๆแล้วใช่ค่ะ เป็นอาการที่ปกติมากๆค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญญาณของการเติบโตภายในที่ลึกซึ้งในเส้นทางของ twin flame ค่ะ การที่เรานึกถึงหน้าของเขาน้อยลงไม่ได้แปลว่าความรักน้อยลงค่ะ แต่มันจะหมายความว่า1นะคะ คุณเริ่มอยู่กับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ พลังงานของการวิ่งไล่หรือว่าคาดหวังเริ่มจางลงค่ะ คุณจะไม่ติดกับความเจ็บปวดหรือว่าความคิดถึงแบบเดิมๆอีกแล้ว คุณจะเริ่มรู้สึกพอใจและสงบ แม้ไม่ได้มีเขาอยู่ตรงหน้าค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วโดยที่ไม่มีเขาก็ตามอะค่ะ 2 พลังงานคุณเริ่มเข้าสู่สมดุลค่ะ twin flame สัมพันธ์กับพลังงานหยินหยางหรือว่า Divine Feminine และ Divine Masculine ค่ะ พอคุณเริ่มนึกถึงเขาน้อยลงนะคะ นั่นก็คือสัญญาณว่าพลังงานของคุณเริ่มรวมศูนย์ไม่กระจัดกระจายแล้วค่ะ นี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะที่คุณรู้สึกแบบนี้ เพราะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าใกล้ union แล้วค่ะ 3 อาจใกล้ถึงช่วง reunion ค่ะ หลายๆคนนะคะรายงานว่าช่วงก่อน reunion จริงๆ พวกเขาไม่รู้สึกคลั่งไคล้หรือว่าคิดถึงแบบกระวนกระวายอีกต่อไปค่ะ จะมีความรู้สึกแบบว่าหากเขากลับมาก็ดี หากไม่มาก็ไม่เป็นไร จะเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นพลังงานที่ทรงพลัง แล้วก็ดึงดูด reunion ได้มากที่สุดค่ะ สรุปนะคะ การนึกถึงเขาน้อยลงไม่ใช่สัญญาณของการจางหายค่ะ แต่ก็คือการที่คุณเข้าสู่ภาวะไร้เงื่อนไขค่ะ นี่ก็คือเป็นแก่นของ twin flame ค่ะ ดีมากเลยค่ะที่คุณมีความรู้สึกแบบนี้ แนะนำให้คุณทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณจะ มีพลังงานที่สมดุลมากขึ้นค่ะ และจะมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น โดยที่ไม่พึ่งพาใครหรือโดยเฉพาะคู่ twin flame ของคุณนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่พลังงานของคุณสมดุลมากขึ้น จะเป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้คู่ twin flame ของคุณกลับเข้ามาหาคุณใกล้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ